สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้อยู่กับน้าตี๋ในช่องรองนะครับ ช่องออนทัวร์ มีมีดแคมป์เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า Bowler ครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ รูปทรงชุดนี้ครับ ชุดก่อนนำมาแบ่งครั้งหนึ่งหมดเกลี้ยงเลยครับนะ ชุดนี้ชุดใหม่ครับน้าตี๋ทำมาเก้าเล่มครับ แต่วันนี้น้าตี๋นำมาเรียงได้ประมาณห้าเล่มนะครับ มันเต็มเฟรมพอดีนะครับ ราคาเดิมครับ ราคา สามพัน บาท พร้อมซองขายเด็กลายเคปลา สามพัน บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ มาเดี๋ยวเรามาดูเล่มที่หนึ่งกันนะครับ รูปทรงเหมือนกันทุกเล่มนะครับ แล้วก็ซองขายเด็กก็เหมือนกันทุกเล่ม มาพร้อมกับกิ๊บล็อกเข็มขัดนะครับ กิ๊บล็อกตัวใหญ่ตัวนี้สามารถล็อกได้ครับ ดูตัวนี้ครับ ถ้าอยู่ด้านซ้ายนะครับ เรากดเปิดได้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเลื่อนมาด้านขวา เลื่อนมาด้านขวาเวลากดปุ๊บเนี่ย เปิดไม่ได้นะครับ เนี่ย ล็อกแน่นเลยครับ ปลดล็อกก็ขยับมาด้านซ้าย แล้วก็กดออก นี่ครับ อ่า มาดูตัวมีดกันครับ สวยครับ เป็นสไตล์มีดแคมป์ ใช้งานได้หลากหลายเลยครับ ความยาวของใบมีด อยู่ที่ เก้า นิ้วเต็ม ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้ว สันหนา ห้า มิล น้าตี๋ซื้อเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า รุ่น ห้า มิล มาทำมีดนะครับ สันก็จะต้องหนาอยู่ ห้า มิล นี่ ด้ามจับเป็นด้ามจับ ไม้บ้านเก่าครับ เป็นไม้มะค่า ตัวนี้คือ ถึงแม้ลายเขาจะไม่ค่อยสวย แต่น้าตี๋จะเน้น เน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลักเลย ไม้บ้านเก่าเนี่ยคือมัน อายุมันเยอะครับ อายุมันเยอะแล้วตัวไม้มันเซ็ตตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ คือมันนิ่งครับ การที่มันจะยืด มันจะหดที่มันจะขยายตัวนะครับ เปอร์เซ็นต์มีน้อยหรือแทบไม่มีเลยนะครับ นะ น้อยมากๆครับ นะถ้าจะพูดว่าไม่มีเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ แต่มันน้อยจริงๆ เพราะมันอายุอย่างน้อยไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าสิบ ปีเป็นต้นไปแล้วนะครับเนี่ย นะ กาดทองเหลือง แต่งเว้าท้ายด้ามให้ตรงนี้ครับ เอาไว้ล็อกอุ้งมือ เล่มที่หนึ่งเนี่ยน้าตี๋จะอธิบายเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเล่มต่อไปจะให้ดูเฉพาะด้ามแล้วครับ เพราะว่า มันรูปทรงมันเหมือนกันนะนี่ โอ้โห สวยงามมากครับ นี่ครับ สามพัน บาทพร้อมส่งครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อไปครับเล่มที่สอง เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอานาติให้ดูเฉพาะด้าม นี่ด้ามเล่มที่สอง เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นี่เป็นเหล็กต้านต้านสนิมนะครับ แข็งเหนียวต้านสนิม เล่มที่สาม เนี่ยน้าตี๋ชอบมากเลยตรงนี้ครับ เล่มที่สี่ ตัวนี้จะสีเข้มหน่อย สวยงามมาก เล่มที่ห้า ใบมีดเหมือนกันเท่ากันทุกเล่มนะครับ ยาว เก้า นิ้ว กว้าง หนึ่งจุดเก้า สันหนา ห้า มิลครับ นี่เพื่อนๆชอบเล่มไหนนะครับ ชอบด้ามสีแบบเล่มไหนก็ทักทายมาได้นะครับ แอดไลน์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ราคา สามพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ